บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
เดินตามหาฉาก
รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ เอฟ ซี วันนี้วิธีสำคัญ ฉากอาจจะไม่ได้ต้องมาต้องดูก่อนเลย เชื่อมลองลองยกเชื่อมถาวรนะ
อืม
ดูเชื่อมถาวรเชื่อมเพราะที่เมื่อกี้เรายกยกใส่ก่อน
เอาแตกแตกไว้ก่อน
เพื่อมัน มันได้ฉากไง
เดี๋ยวมันไม่ได้ฉาบ
โอ้ เสียวเหล็กนี่เว้ย เสียวเหล็กราวตะพาดเหลือเกิน อืมอืม มาจากกล้องมาจนกล้องหักอ่ะ โอ้ย ผู้จริงเอาไปมาร้อนเอาไปมาหนาว
อืม
เราจะไม่ถูกเลย แต่ทุกวันนี้มันแปรปรวน อืม เดี๋ยว เลย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน ตรงกลางตัวตรงกลางตัวนะ จะได้ มีหูจับตรงกลางด้วย เราเปิดมาแล้ว ตัดอะไรเล็กตัดอะไร ตัดอะไรเล็กนี่
ตรงกลางมันต้องวัดใหม่นะมันไม่เท่ากันเลย
เดี๋ยว เอายาวเลย
ลองเอาขึ้นไปทาบดูก่อน
อืม มันจับน้อยหัว ได้ออกได้ไหม ตรงกลางนะเห็นไหม จะตายหรือวะ นกห่วง
แล้วก็
โอเคโอ้
สายตา สายตาอันจริง โอ้หลุดซ้ำเลย
โอเคก็
จะแตก
เอาได้นะเอาได้เลย เอาไอ้มันอยู่มึงย่อยนะ ไม่ได้เที่ยวดิ ผมรู้มันไม่ตรงอ่ะ ตรงเฉย ตรงเฉย ได้เฉย
ตรงเฉย
วัดวัดวัด นี่พอเนาะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเซน
ชามาน อย่ามานเยอะไอ้เชีย อย่ามานมาพูดถึงเพียบ อย่ามานนี่ แบบนี้นะทางนี้แบบนี้นะ มาแบบนี้มา
ฝั่งไหนเหมือนกันนะ
มีมือแล้วมีมือฝั่งนี้มาไปลงมาเออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออนี่
มันอันนี้ไม่เท่ากันนะไม่ใช่ร้อยนะ
เออ
เออ
เลย
ประมาณเอาคืนประมาณสองเส้น
โอเคครับ
อยู่ที่แปดนะ อยู่ที่แปด พอดี
นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะยกยกทาบก่อน เชื่อมันดีๆหน่อยก็ยกทาบก่อน ทำได้แล้วก็ประกอบไม้ขีดขีดไม่ผ่านใช้ได้นะขีดขีดเลย ขีดบนล่างเลยคราวนี้ เอาดินสอมาขีดติ๊กๆเลย วิธีสำคัญนะผมนี่คือ จุดจุดที่นอนไม่หลับเพราะจุดนี้แหละ <laughs> แต่มันไม่ยากแต่มันอยากลุ้นอ่ะ ไม่ยากไม่ไม่ยากมากมายหรอกแต่ว่ามัน มันพอให้ได้ลุ้นอ่ะ
อืม
อืมนะครับ พลิกว่ะ
แท็กซี่มุมไปก่อนนะ
พลิกเลย
ฮะ
นอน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 
พลิกข้างนี้ก่อน
อ่ะ โอ้สวยเลย ยอดเลย ไปอยู่ล่างล่างล่างเนี่ย อยู่ล่างเนาะ อยู่ล่าง เอาน้ำไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเจาะรู วันนี้พรุ่งนี้ได้เก็บงานพรุ่งนี้ ดูทางแล้ว เก็บงานแล้วก็ ส่งมอบก่อนปีใหม่เลย เนาะ
อืม
หลังปีใหม่จะได้ ค่อยว่าค่อยว่ากันใหม่ งานเราเหลือไม่เยอะนะ ปิดด้านในปิดกั้นห้องก็เสร็จวันนี้แหละนะครับเราก็กั้นบน ผนังด้านเข้าด้านด้านทางเข้าก็ งานก็จะเสร็จก็น่าจะใส่เลยบรรเลงเลยนะครับผมก็เหลือระบบไฟ ระบบไฟแล้วก็เดินประปาเล็กน้อยนะครับผม เออ แล้วก็ไม่นานเลยว่ะ จบแล้ว จะทำงานกี่กี่วันแล้ววะ ประมาณมาสองเดือนหรือเปล่าไม่ถึงเนาะ ประมาณเดือนกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูว่าเราทำกี่วันนะครับผมเดี๋ยวผมลองไล่ไล่ดู ย้อนดูคลิปก่อน เราเริ่มขุดหลุมมาได้วันวันที่วันที่เท่าไหร่นะครับ
ไป
ไป
ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องข้างในก่อน
เอาไปติดตั้งดู
เดี๋ยว
ดูนะตั้งดูมันจะเป็นหรือเปล่า
เรื่องที่สำคัญ
ดูวิธีการ
มาถึงวิธีสำคัญ ของวันนี้ มาถึงแล้ว เออ เออ ถือเลย ถือเลย
ฮะไหนดูดิ
ถือเลย
โอ้
เด้ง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 เดี๋ยวเอาไปเอาไปฟาซื้อหน้าสดให้ก่อน
อ้าว โอ้ย เออสวยเลย
สวยงามเลยไหมไม่ได้ดูดูดูกัน
นี่
สุดยอดเลยว่ะ
พี่บ่าวแค่แค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันใช่แล้ว
เดี๋ยวแล้วเช็คแล้วมามาถูกทางแล้ว
นี่ เราเชื่อม
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไม้ฝายิงข้างนอกเนาะเดี๋ยวยกขึ้นมา
ลงทีก่อนลงทีก่อนทีก่อนทีก่อนเอาสองติ๊กก่อนนี่
อ่า อ่า
ติ๊กก่อนมันถึงได้ไม่ได้ไม่ได้นะเอาเอา
เอา
นี่
อ่า
นี่เพลนี่นี่เพลเราติ๊กเลยนี่
อ่าเราเดี๋ยวหาปากกามาติ๊กไว้
ติ๊กก็เดี๋ยวดัน
ติ๊กบนล่างเนาะนี่บนล่างเนาะ
เดี๋ยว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 
แบบนี้เนาะ
เดี๋ยวจับจับเดี๋ยวดูคนนี้ก่อน อันนี้อันนี้นี่นะ
อ่า
เป็นอะไรบาทหน่อยคนนึง อะไรบาทหน่อยวะมันตรงเลยมันตรงเลย ไม่ไม่ไม่เป็นอาจจะไม่ตรงกัน อาจจะเล็กโผล่มาหน่อยไม่ได้เป็นนี่ให้ตรงกันหมด
อืม
เป็นตรงหมดเป็นตรงหมดแต่เป็นเป็นนี้อาจจะไม่
เลื่อนง่ายดีเนาะ
อะไรอยู่ อันนี้ไม้พัดชนะด้านหน่อยด้านด้าน
อืม อืมดันอย่างนี้เอา
เออ
เออฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้โดนสองตัวโอเคเลยเนี่ย
อืม
ไปเชื่อมจบ เก็บนะ นี่คัดทำมือจับเอาตกกลางเนาะ
เออ
ทำมือจับหนึ่งตัว
ไปเลยเชื่อมไล่แข็งนะนี่
อะไรจะ เป๊ะขนาดนี้
เอาจริงนะนี่
ทิ้งเลย
เดี๋ยวไล่แข็งตรงนี้ นี่คือลองภาพดู ตอนแรกว่าจะขึ้นไปเชื่อมตรงนั้นเลยแต่ว่ามันลำบากเลยเอาตรงนี้เลย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเชื่อมไล่แข็งมาทุกท่านยังไงก็ ฝากไว้ที่นี้ก่อนเนาะนะครับเบื้องต้นนะทำรางตรงนี้นะเสร็จเรียบร้อยโอ้ย
ครับผม ผ่านนะ ผ่านด้วยดี
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนมันตื่นเต้นนะ
อืม
มันอยากรู้ว่ามันออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงนะ
นอนนอนนอนแทบไม่หลับอ่ะ
โอ้นอนไม่หลับจริงผมคิดอยู่นะ
อืม ผมคิดผมผมคิดแป๊บเดียวผมเก่งอยู่แล้วแหละ
เออโอเคฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ
เออก็ออกมาถือว่าตอนนี้ถือว่า โอเคแล้วแหละนะครับผม
อืม
พูดบ้าๆบอๆอะไรที่ที่สามากมาย แต่ดูทางแล้วมันก็จะดูร้ายแล้วน่าจะน่าน่าโอเคแล้วแหละมาถูกทางแล้วแหละ
ทางอยู่นะ
ทางอยู่ อืม โอเคแล้วคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับรอสวัสดีครับ